นะครับก็คืออบรมว่าจะต้องใช้งานอย่างไร ซึ่งก็จะอบรมเรื่องว่าอาจารย์จะตั้งค่าอย่างไรในระบบของ Moodle นะครับอาจารย์จะสำรองข้อมูลจะกู้คืนจะสร้างรายวิชาอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์จะต้องทำความเข้าใจ ใน Moodle เนี่ยมันจะมีเลเวลการใช้งานอยู่3ระดับนะครับก็คือคนที่เป็นแอดมิน ที่นี่ก็แอดมิน 4-5 คนนะครับนะฮะแล้วผมก็ add ไว้ด้วยเป็นแอดมินด้วยนะฮะคือมีปัญหาอะไรอาจารย์ก็ถามฝ่ายดูแลระบบได้เลย นะครับ ติดขัดอะไรอาจารย์ก็ถามแอดมินได้เลยส่วนอาจารย์ตอนนี้สถานะเป็น Teacher นะครับ นะฮะเป็น Course Creator คือจะเป็นผู้สร้างรายวิชาดูแลวิชาของตัวเอง นะฮะ พออาจารย์ข้ามไปวิชาอื่นอาจารย์จะกลายเป็น Student นะครับ นั้นระดับของการใช้งานมีแอดมินมี Teacher แล้วก็มี Student นักศึกษาที่เข้ามาทั้งหมดจะเป็น Student หมดจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการแก้ไขอะไรกับวิชาอาจารย์เข้ามาดูได้อย่างเดียวเข้ามาทำงานส่งได้อย่างเดียวนะครับเข้ามาเช็คชื่อเข้ามาทำอะไรตามที่อาจารย์จะสั่งได้อย่างเดียวแต่อาจารย์มีสิทธิ์จะแก้ไขทุกอย่างในวิชาของอาจารย์ แต่พออาจารย์ข้ามฝั่งไปเข้าวิชาอื่นอาจารย์จะกลายเป็น student ในวิชาเขาเท่านั้นเอง แต่คนที่เป็นแอดมินจะเห็นทุกอย่างทุกวิชานะครับอย่างของผมที่จะเห็นอาจารย์หมดทุกวิชาเข้าแล้วก็จะ มันจะมีสถานะที่เรียกว่าไร้ร่องรอยนะครับคืออาจารย์จะไม่รู้เลยว่าผมเข้าไปในวิชาของอาจารย์ นะครับเพราะว่าระบบจะไม่บันทึกผมนะครับระบบจะบันทึกอาจารย์กับนักเรียนที่เข้าในวิชาอาจารย์เท่านั้นนะฮะแอดมินก็จะไร้ร่องรอยนะครับ2วันนี้จะอบรมแค่3เรื่องเท่านั้นเองครับอาจารย์ เรื่องที่ต้องอบรมใน2วันนี้ก็คือวันนี้ทั้งวันเราจะเพิ่มข้อมูลแล้วจัดวิชาให้เสร็จ อาจารย์จะได้วิชาในวันนี้เลย นะครับ สิ่งสำคัญคืออาจารย์หลายท่านถามหาโปรแกรมว่าในเครื่องเราจะมีต้องลงที่บ้านไหมอะไรไหม คำตอบคืออาจารย์ไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลย เพราะทุกอย่างอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตหมด อาจารย์จะเข้าที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับไม่ได้ใช้คำว่าในประเทศนะครับ อาจารย์ไปต่างประเทศอาจารย์ก็เข้า Moodle ของคณะได้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงได้ จากต่างประเทศเลยนะครับ เพราะว่าระบบนี้ไม่ได้ติดอยู่กับเครื่องนะครับดังนั้นอาจารย์ไม่ชอบเครื่องไหนอาจารย์จะเปลี่ยนเครื่องก็ได้นะครับตอนบ่ายเมาส์ไม่ดีนู่นไม่ได้อะไรอาจารย์เปลี่ยนเครื่องก็ได้ เข้าระบบได้เหมือนกันหมด อาจารย์จะเอาโน้ตบุ๊กตัวเองมาก็ได้นะครับอาจารย์กลับไปที่บ้านทำที่บ้านก็ได้ นะครับ ขอให้อาจารย์จำ password ของอาจารย์ได้อย่างเดียวเท่านั้นเองครับ นะฮะเรื่องน่ากลัวที่สุดของ e-learning คือ พอพรุ่งนี้อาจารย์นึกไม่ออกว่า password ของอาจารย์คืออะไร และเป็นปัญหาชีวิตแอดมินมากเลยนะครับ พวกเด็กนักเรียนก็เหมือนกันนักศึกษาอาจารย์ก็เหมือนกันนะครับ เมลเพียบเลยนะครับ ลืมรหัสผ่าน คือสมัครเสร็จแล้วเข้าของตัวเองไม่ได้นะครับ ดังนั้นอาจารย์ต้องระวังเรื่องนี้เท่านั้นเอง วันพรุ่งนี้อาจารย์จะเน้นกิจกรรมนะครับ ก็คือเรื่องของการสร้างแบบทดสอบสร้างกระดานข่าวเว็บบอร์ด แล้วก็บล็อก แล้วก็เทคนิคพิเศษ เทคนิคพิเศษที่อาจารย์หลายท่านจะเรียกร้องมากเลย นะครับ ปีนี้เทคนิคพิเศษเพิ่มขึ้นอีกนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นดรปณิตามานะครับ เพราะว่าเขาเจ้าแม่เทคนิคพิเศษนะครับบน Moodle มันจะมีเทคนิคใหม่ๆ อีกมากมายที่ตอนนี้ Moodle รองรับนะฮะนั้นอาจารย์มารอบที่ 2 อาจารย์มาพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ มาเอาเทคนิคพิเศษเลย นะดังนั้นก็จะมีแค่นี้แหละครับในช่วง 3 วัน 2 วันนะครับ ส่วนอาจารย์ท่านใดอยากได้อะไรเพิ่มเติมไปเว็บไซต์ Moodle ครับ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะฮะ มันจะมีพวกเอกสารคู่มือเทคนิคอะไรต่างๆ มีพวก object ชิ้นต่างๆนะครับ อาจารย์อยากได้อะไรเพิ่มอาจารย์บอกนะครับ เขามีให้เสร็จเรียบร้อยเลย เว็บไซต์ก็จะเป็น moodle.org นะครับ ตัวโปรแกรมเองก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับ มีทุกเวอร์ชั่นของ Moodle เลย หมดจากนี้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า Moodle จะปรับเป็น Virtual Learning Environment แล้วนะครับ จะเป็น VLE แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเขาเนี่ยเป็น Course Management System อยู่ นะ แต่อีก 2-3 ปีจะปรับขึ้นเป็น Virtual นะครับ เป็น VLE คือจะเล่นพวกอวตารให้มากขึ้น นะครับ อีก 2-3 ปีมาอบรมใหม่อาจารย์จะอวตารแล้วนะครับ ก็คืออาจารย์จะออกมาเป็น 3 มิติกราฟิกนะครับ แล้วก็เข้าไปกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับในระบบนะอันนั้นคือเขาจะปรับปรุงเพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ Moodle มีคนใช้อยู่ทั่วโลกครับอาจารย์นะฮะเพื่ออาจารย์คุยกับพรรคพวกที่ต่างประเทศจะได้คุยได้ว่าใช้อยู่เหมือนกัน นะครับ